สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel อีกครั้ง เรียกว่ามาแรงจริงๆกับเรื่อง Mister Queen ที่พล็อตเรื่องนั้นแปลกแหวกแนวจากซีรีส์เกาหลีย้อนยุคเรื่องอื่นๆที่เคยดูมา ถึงแม้พวกเราจะเคยดูซีรีส์ที่มีการข้ามภพข้ามชาติมาหลายเรื่องแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีแนวนี้มาก่อนเลยนะ เนื้อเรื่องเริ่มต้นที่บงฮวาน รับบทโดยเชจินฮยอก เชฟหนุ่มในสมัยปัจจุบัน เป็นคลาสโนวาที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง หรือเรียกง่ายๆก็คือหลงตัวเองนั่นแหละ วันหนึ่งเขาเกิดประสบอุบัติเหตุตกลงไปในสระน้ำแล้วก็หมดสติไป เมื่อฟื้นขึ้นมาก็อยู่ในร่างของคิมโซยอง รับบทโดยชินฮเยซอน ว่าที่พระมเหสีในยุคโชซอน ที่กำลังจะเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับพระเจ้าซอนจง กษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบห้า แห่งราชวงศ์โชซอน ในทางประวัติศาสตร์ พระองค์เป็นองค์ชายที่ห่างไกลราชบัลลังก์มาก และเป็นเพียงกษัตริย์หุ่นเชิดของพระนางซุนวอนเท่านั้น แต่ในเรื่องนี้แม้ภายนอกจะดูอ่อนโยนและเข้ากับคนง่าย แต่ในความเป็นจริงกลับแข็งแกร่งและแอบกระทำการบางอย่างลับๆ พระนางซุนวอนรับบทโดยแบจองอก อดีตพระมเหสีของพระเจ้าซุนโจ เป็นผู้กุมอำนาจในขณะนั้น โดยมีคิมจวากึน รับบทโดยคิมแทอู น้องชายของพระนางซุนวอน ผู้ทรงอิทธิพลและคอยช่วยเหลือกันอยู่เพื่อรักษาอำนาจหลังราชบัลลังก์ พระเจ้าซอนจงในเวลานั้นเองก็มีคนรัก ซึ่งเป็นรักแรก นั่นก็คือพระสนมโจฮวาจิน และเมื่อเชฟหนุ่มที่มีชื่อเสียงในเรื่องการเป็นเพลย์บอยต้องเข้ามาอยู่ในร่างของสตรีสูงศักดิ์ ผู้ซึ่งกำลังจะกลายเป็นพระมเหสี พูดง่ายๆก็คือกำลังจะมีสามี เรื่องวุ่นวายก็ได้เริ่มขึ้น เรื่องนี้ขอบอกเลยนะคะว่าชินฮเยซอนที่ต้องมารับบทชายในร่างหญิงนั้นแสดงดีมาก จนรู้สึกได้เลยว่าในร่างของพระมเหสีซอลินนั้นมีวิญญาณของเชฟหนุ่มสิงอยู่จริงๆ แถมยังเป็นสตรีในยุคโบราณที่กำลังจะแต่งงานมีสามี แล้วความเป็นเพลย์บอยของเขาจะทำยังไงล่ะ ยิ่งตอนจะเข้าห้องหอนึกสภาพแล้วคงฮาพิลึก ฉากฮาเริ่มต้นเมื่อเชฟหนุ่มตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองอยู่ในร่างใหม่ที่เป็นผู้หญิง เมื่อนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เขาตกลงมาในสระจึงคิดว่าวิธีที่จะทำให้เขากลับเข้าร่างเดิมได้อีกครั้งนั้น จะต้องกลับไปตกสระอีกรอบ ด้วยความใจร้อน เจอถังน้ำที่ใช้ถูพื้น เขาก็ไม่รอช้า รีบเอาหน้าจุ่มลงไปในน้ำ จนเหล่านางในต้องตะโกนบอกว่า นั่นน้ำสกปรกเพคะพระมเหสี พอไปโดดลงสระ แต่น้ำในสระก็แห้งไปหมดแล้วจากคำสั่งของพระพันปี นอกเหนือจากความฮาของร่างใหม่แล้วยังมีความวุ่นวายจากการแย่งชิงอำนาจในราชสำนักทำให้ซีรีส์ดูมีสาระขึ้นมาไม่ใช่ comedy อย่างเดียว ข้างฝ่ายพระราชากับสมุนคนสนิทต่างรวมตัวกันกระทำการบางอย่างลับๆ ส่วนพระมเหสีปลอมก็ไม่ลืมตัวตนเดิมของเชฟหนุ่ม โดยให้พระมเหสียังอยากจะออกไปร่ำสุราเคล้านารี แล้วด้วยพระมเหสีนั้นเป็นหญิง พระราชาเองก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเลสเบี้ยนแต่อย่างใด จึงทรงเข้าพระทัยผิดว่าพระนางไปแอบฟังความลับ ทั้งที่จริงๆแล้วเชฟหนุ่มยังไม่ทิ้งมาดเพลย์บอย เขาก็แค่อยากจะหาเรื่องไปนัวเนียสาวๆเท่านั้นเอง และแน่นอนไม่ใช่แค่เรื่องความเป็นคาสโนวาของเขาเท่านั้น ก็เขาเป็นเชฟฝีมือเยี่ยมนี่นา ดังนั้นฉากทำอาหารก็ต้องมีใช่ไหมล่ะ เรื่องอื่นๆเราจะไม่ได้เห็นพระมเหสีลงมือทำอาหารด้วยตนเอง แต่พระมเหสีเรื่องนี้ลงมือเป็นแม่ครัวทำอาหารถวายให้พระพันปี ซึ่ง skill การทำอาหารเนี่ยก็เรียกได้ว่าขั้นเทพอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในวังหลวง นี่ถ้าเรียกแดจังกึมมาท้าแข่งอาจจะมีหนาวก็ได้นะคะ และความฮาแบบกรุ้มกริ่มเมื่อพระมเหสีจะต้องคัดเลือกพระสนมให้กับพระราชา มีแต่หญิงสวยๆเพลย์บอยอย่างเขาจะทำอย่างไร ต้องไปดูกันนะคะว่าจริตความเจ้าชู้ของเขาจะออกมาขนาดไหน หยุดยาวปีใหม่นี้หลายๆคนน่าจะอยู่ที่บ้านหนีความเครียดจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาดูซีรีส์ตลกๆให้ผ่อนคลายกันนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ